ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อยเด้อบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง ลมหนาว ปากเซอ่าหนาวหนาวพี่น้องสิบ สิบห้าสิบหกองศาเนาะบ่รู้ว่า อยู่ภาคอื่นหนาวคืออยู่ปากเซอยู่บ่น้อจั่งใดก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อแต่ว่าอยู่ปากเซนี่หนาวแรง เทิงลมเทิงหนาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้สิพากันออกไปตลาดไปซื้อผัก มาเฮ็ดจุ่มจุ่มเพี้ยกินเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ ว่าสิเมือหาอลิตาก็บ่ได้เมือซ้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อสาวหน๋อยก็สิได้ ไปขายของช่วยปู่นาเนาะ เป็นงานบุญนี่แหละพี่น้องอยู่แถวบ้านสาวหน๋อยนี่แหละ ฟังเบิ่งบางเทื่อขายเครื่องแล้วพู้นแหละจั่งสิได้ จั่งสิได้ขึ้นไปหาอลิตา ส่องไปตลาดอยู่แถวบ้านนะพี่น้อง ตลาดคะแยง บรรยากาศ สี่โมงแล้วเดะนี่ ลมหนาวขนาด แต่ว่าดีแต่ว่ามีแดดมีหยังหั้นนะแต่มันลม เราสิเฮ็ดจุ่มเพี้ยกินเนาะพี่น้องเราสิไปซื้อผัก ไปซื้อผัก แล้วก็ ซื้อซี้นงัว ไปขี่ไว้ซั้นเนาะจ้า มาทุกคนไปเจอกันอยู่ตลาดพู้นแหละ หนาวหนาว ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดตลาดแล้วเนาะ ก็คือว่าสาวหน๋อยสิเฮ็ดจุ่มเพี้ยกินแบบสดสดเพราะว่าเขาเจ้า อยู่บ้านสาวหน๋อยหั้นเขาเจ้ามีโรงฆ่าสัตว์ที่แบบว่าเขาฆ่าใหม่ใหม่เลยพี่น้อง ประมาณหกโมงแลงเขาเจ้าก็ฆ่าแล้วแต่ว่าสาวหน๋อยก็เลยมาออกตลาดซื้อผักก่อนเนาะผักที่เฮ็ดอ่าสิเฮ็ดจุ่มเพี้ยแหละเนาะพี่น้องก็สิมีพวกผักขอกผักขมหยังนี่เป็นตลาดแลงบ้านสาวหน๋อยเด้อตอนนี้ ตลาดคะแยง <laughs> อืม มื้อนี้บ่ลมปานใดเนาะ ซื้ออีหลีเลยบ่เลาะมันติจักบาทอืมมันอันนี้
ซื้อมันน่ะ มันแซงล่ะ
มันแซ่ไม้เท่าใดหะ
สิไม่หาพัน
กินบ่เป็น
นี่
ซื้อซื้อผักก่อนติ
เอาวัดนี่สิบหา
เบิดนี่เท่าไหร่นี่
สิบหาพันเอา
เออเอา
เอาใส่นั่นเอามาให้เลยใส่เงินเถอะ
ทุกคนไผเคยกินบ่มันแซง
ตัวนี้สิบหาพัน
นี่แหละสาวน้อยว่าสิไปขุดมันอันนี้แหละพี่น้องเราบ่รู้อันนั้นบ่รู้เครือมัน
เอาเบิร์ดกับบอหน้าสิบหาพัน
เท่าใด
นี่กับตัวนี้ ยังได้เอ้ย
บ่เอาแต่นี้ซะเพราะว่ายังสิไปซื้ออันนี้อยู่
แป้งน้อย ตัว
มันแซงพี่น้อง ไปขุดแถวบ้านอยู่พู้นแหละเนาะอยู่บางคอนบ่เออเขาว่าอยู่
ต้องถอน
แถวหั้นมันหลายแถวหั้น
เออโอ้ยจากเบิร์ดเลยนั่งดูหาต่อ
บ่เพราะว่ามันอยากดินแก่นช่วงนี้
เออแกนมึงที่มือแม่จัวแต่เบิร์ดดิ
อืม เอาเงิน
จะไปซื้อของ
ข้อยสิไปซื้อผักก่อนเด้อซั้นเด้อ
เออเออซื้อมาจังเอามาให้
โอเคมา อืมผักอันนั้น
อันยาบอ
ปลาหญ้า
เออเขามาถามเราเบิ่งบักเทื่อแล้วมี
ปลา มีนี่ก็มัน <laughs> บ่เห็น ป๊าหัวใหญ่ขนาดตัวนี้
แต่งามๆนะ
ตัวหัวใหญ่นั่นเท่าใด
ไม้ซาว
อืม ตัวน้อยเดะ
ตัวน้อยหั้นไม้สิบ
เออ ซื้อแล้วเดะ เดี๋ยวเอาเงินมาให้เลาซะ ซื้อผักก่อนพี่น้อง บูไข่มดแดงก็มีเนาะ ซื้อนี่เนาะ บ่แป้ ซื้อนี่บ่
บ่มีผักบก อันเด่น
มีอยู่
มันไปเลาะมันก่อน
โอ้ย เห็ดบดเนาะ
อ่อนได้เนาะบ่ได้แม่นแซ่
โลเท่าใดเห็ดบดน่ะ
ฮะ
โลเท่าใด
อยากได้สามสิบสามพันก็หยิบให้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดใส่กระทุงเออ
โอ้ โดยโดยแม่
นี่สิบห้าพันเพิ่นซื้อ
อืม ซื้อมาซุปเนาะ
เออเฮ็ดแบบว่าเฮาบ่ได้แซ่นะ
ไปทุกคนเดี๋ยวย่างตลาดมื้อนี้ก็บ่หลายปานใดเพราะว่ามันโดมอากาศมันหนาวนะเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ลงอิหยังนี้พี่น้อง โอ้ยความความนี่ปลาเป็นตลาดแลงอยู่บ้านสาวหน่อย
แม่ก็ไปกวนซื้อมาคือกันนั่นแหละ
อืม ปลาแยง
เราใส่บักเขีย
บ่ค่อยมีปานใดเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด เป็นตลาดชุมชน เด้ เป็นบ่อนเขาขายอิหยังคะ ขายไข่มดแดง ร้านบ่หลายปานใดมื้อนี้ คันมีร้านหลายมาขายนี่เต็มนี่คือสิม่วนเนาะพี่น้อง มันจั่งแบบครึกครื้นหั้นนะ แต่นี่มันเป็นแบบมันบางเบิดแล้ว เพราะว่าอากาศมันหนาวแหน่ เขาก็เลยบ่ได้ค่อยมาลงมาขายตลาด ที่จริงหั้นอยู่นี่เขาก็จี่กล้วยอิหยัง ซื้อ ซื้อร้านเลานี่บ่ ซื้อผักแหน่
ไม่แย่ออกนะผาเพ่เออผ่าเออเออเออ
สาวกุ้ย ผักขมนั่นแป ผักสิเฮ็ดกินหม้อร้อนเนาะพี่น้อง ผักขะแยงอยู่เรือนเรามีอยู่ อืม มัน หมกจั่งใดนี่น้อ
แม่ อยู่บ่นะ
โดย หมกสิบพัน
เออ
เออ เจ้าบ่ไปแหย่เอง
อืมอืม
ตายมีแต่ไข่ฝามันเนาะพี่น้อง
เออมันบ่มีใครตีอ่ะ
อืมอืมเอาเอาไว้เขาซื้อก็ไปต้มใส่ไก่ใส่หยังเนาะ
อืม
แม่น
อืม
ตายผักขมเนาะคิดฮอดแต่ยังน้อยเดะ
ผมแต่แก มันบ่นังคม
ก็เคยหากับอีแม่มาขายกันเดี๋ยวนี้ ผักนี่
เออ
ออมใส่กบเนาะผักน้องขมน้องส้มน้องสมน้องขม
เออออมสิกู
เออ ผักขมมาแล้วบ่
อะไรล่ะ
สามสิบห้าพันอันยังแน
ไก่เด้อแม่โดยที่มา
่
อันนี้มันเนาะ
เอายังเปิดฝา
อ้าวผักจุ่มอันนั้นก็เบิดเท่านั้นแต่ว่า
พักบัวพักยังกระไรบ่ได้เนาะ
ผักบัวมี
เราทั่วมาติพานแม่
เอาไปใส่แจ่วเจ้าหั่นนี่เฮ็ดแจ่ว
มัดเท่าไหร่
ห้าพันกีบ
ห้าพันเอามัดหนึ่ง
มัดหนึ่งอะตะเกียว
อ่าสามสิบห้าสี่สิบโดย
สี่สิบ
มัดหนึ่งสิบพันแม่
เพราะสมผักสุผักกาดขาว
อืม
รู้ได้เท่าไหร่ตัวนี้
โอเค
ได้แต่แสนหาได้หั่นแม่
อืมไก่
น้องใหม่อีหยังอันนี้
มาใหม่ตามฤดูแม่
น้องใหม่กิมซุงน้องใหม่เลี้ยงนอก
เจเด้อ
ไป
ได้ปานใดหั่น
ตามที่
ได้ผักแล้วพี่น้อง
คือเฮ็ดบดให้แม่อยู่ แล้วสิซุปใส่กบ
เท่าไหร่ล่ะ
เอาซ้ำข้าวผัดก็ได้
เฮ็ดบ่ซื้อแหน่ซะแม่แก่โพดบ่เป
เอาเห็ดสูบเนาะ
เอาเท่าไรได้แน่
เฮ็ดซุปบ่ตัวนี้
เออเฮ็ดซุปเฮ็ดออมกับแซ่น้ำเฮ็ดเฮาธรรมศาสตร์บ่ได้ใส่น้ำนะหาว่าซื้อน้ำเขามันก็ยังอ่อน
เอาซ้ำซาวพันได้บ่
หึ
ซาวพัน
ข้าว
เอาสามสาวพันก็เอาติเอาสามสิบพันเก้าพันก็
อืมบางนึงเราขายสิบห้า
สิบพันก็ได้บ่โอ้
ยังมาอยู่บ่ทำได้ก็ได้ซ้ำจะสิกิน
หอยเพิ่นก็มีเนาะพี่น้อง
หอยเฮาถุงสิบพัน
อืมบ่เฮ็ดแบบออมซุปขายดอกเนาะ
เออข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่มีเวลาข่อยบ่ได้มีไผข่อยจะเฮ็ดขายอยู่ของกินข่อยแฮ่งมักเฮ็ดของกิน
บ่
แค่จะได้ลงมา
หึ
เลือกเอาตัวอ่อนๆมัน
เอาใหม่ฮะถุงหนึ่งสามสิบอ่อนน่ะเฮ็ดเฮาบ่ได้โทษหน้ามัน
ผู้เฒ่าเพิ่นมักซุป
ซุปแล้วมีกบอยู่เรือนเพิ่นไปหากบได้กบมาเลย
อืม เอาอีกจักหน่อยก็ได้สามพันอ่ะ
อ่า
อยากกินบ่เฮ็ดบดเฮ็ด
ตืมอีกแหน่นะจักหน่อยหนึ่งตืมอีกแล้วเอ้า
เออแจ๊กอะไร อืมอ่าอ่าตืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ เออ <laughs> แจ็คกินเฮ็ดเลย
<laughs> อ้าวอีแม่เพิ่นละมักอีแม่ละมักซุปแล้วก็ใส่งาหลายๆใส่
เอ อ แม่น ฮัลโหลผักขะยาเด้อไปใส่แน่
ใส่ใส่กบแฮ่งนัว
อ๋อผักขะยานี่เด้อนางเด้อแซ่บแท้ๆ
โดยโดย
ว่าอันนี้ก็บ่เขาก็กินอันนี้บ่ได้อันนี้
ยัง
เออบ่ได้ครับอืมพอหลอกน้อยหนึ่งข้างด้านขุมมันคอนมา
<laughs> ผู้รัดซุปอันนี้เพิ่น ขอบใจแม่
ขอบใจคือกันเออ
โดยโดย ได้เฮ็ดบดมาให้อีแม่เนาะพี่น้องสาวพันมาได้เติบได้เด้พี่น้องเฮ็ดซุปเพราะว่าอีแม่เลาเหลือกบประมาณสองสามโตหั้นแหละผู้ที่แฮ่งแซ่บใส่กบ
คือโยปักซี่
ฮะ
ปักซี่สิ
ซื้อก็ซื้อ
ปักซี่สิหัวหมู
เออก็ให้ค่าแหน่เนาะในติน่ะมัดแล้วสิบห้าพัน
เท่าไหร่
ใจดู
เฮ็ดก็ได้
อืมโตเท่าไรเป็ดฮะ
จะว่าบ่หลอกพักขยา
สองแสนแปดลูก
จักโลฮะ
โอ้ยสามโลนะ
สาวเจ้า
ผู้นี้เต็มแล้วนะ
สองแสนแปด
โอ้สองแสนแปดก็
ใส่อยู่บ่หรอปักกะญา
ใช่ดอกผักคะน้าแม่นซะบ่
ใส่สูเฮ็ดอ่ะบ่เห็นอยากเห็นเห็นเฮ็ดของเจ้าเนาะ
เขา
ครับ
เขาบ่เคยกินใส่ซุป
ตัวบอกง่ายหนึ่งอ่ะเต็ม
เอา จะสิสูบบ่เฮ็ดถ้าสูบมันเอาโลด
เต็มที่แล้วนะ
ดอกผักขะยา
เท่าไรนี่เอื้อย
ห้าพัน
ยังยังอีกบ่เงิน
อืม
เอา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 เขากินกับบ่ได้เอาไปโหยเอาไปจะได้
เอาไปปิดปิดใส่ตัวสูบเฮ็ดจ้ะหั่นน่ะ
โอ้อะ
สูบใส่กระหอม ใจเด้อ
ใส่ดอกผักขะยานำพี่น้อง <laughs> ซุปเห็ด
ย่าเขาบ่ได้มีคน
ปะเดี๋ยวซื้ออิหยังอีก
ผักบก
ผักบง
ผักสู้บ่
หัวเท่าใดเอื้อย
เจ็ดติ
ไปจากก็ผัวก่อสาวค่ะ ใหญ่กว่า
ใช่ล่ะเจ้าของแล้วเด้
เอาเอาเอาใส่เอาใส่
เอาใส่อีกแล้ว
กระสอบจะ
เท่าใดนี่แม่
เออได้ใส่กระสอบฮะ อันนี้บ่ล่ะเบิ่งก่อนปิดก่อน
โลเท่าใดล่ะ
นี่หกกรัมสิบสองพัน อามีดที่ดาปลาตรงก็ต้องมีด
สิบสองพัน ฮะ
เอาวันหนึ่งเนาะ
มีบ่มีดยืมแม่บ้านนึง
มันผักบงบ่ได้ซะบ่
ได้แล้วครับผม
มีด
ฮะ ตัวนี้มันหนักได้
เออ
สิบสองเอาตัวนี้เลยบ่ สิบพันก็บ่ได้บ่แม่
มันได้สองพัน
ได้แต่สิบสองบ่สิบพัน
อ่ะสิบก็ได้
ดีแล้วดุ
ใส่นั่นได้บ่
เลย แน่เห็นบ่ล่ะ ไปแล้ว <laughs> กำลังถามมึง <laughs> ปะทุกคนได้ครบแล้วบัดนี้ มื้อแลงมีแต่ตอน หกโมงเนาะทุกคนสาวหน่อยก็สิเข้าไปซื้อซี้นนี่อยู่ทางลุ่มนี่อยู่ดุมนี่แหละพี่น้องอยู่บ้านคันแยงนี่แหละข้างๆกับบ้านสาวหน่อยหั้นแหละ บรรยากาศยามแลงดีดีพี่น้อง ย่างตลาด ปะ คือว่าเฮ็ดซุปเห็ดกินก็แซ่บอีกได้นี่เห็นบ่เดืออันตัวอ่อน นี่ทุกคน ผู้ดีเนาะแม่เนาะส่ำนี้เนาะบ่ได้แก่แรง
พอดี
เรายังสิมาต้ม
ใช้แต่ทงอ่ะ
ต้มแล้วก็เอามาฟักฟักอีกพี่น้องตำ
ทูบเอาแน่หนู
ซุปเห็ดบดแซ่บเห็ดกระด้างเขาก็จะเอิ้นนะพี่น้อง
เวลาเขาเล่นด้วยกันไม่เหรอครับ
อืม ต้มกบป่นต้มกบ
โอ้ผักบกขาย
เออผักบงแพงๆโลหนึ่งสามสิบพู้นแหม
มามันถึงไหนเลยมันเฮ็ดได้
สามสิบห้า ผักบงค่ะ
โอ้ยนานนะผมนี่
เราสิล้างผักไว้เลยเนาะพี่น้อง
ตอนน้องสาวหน่อยก็คุยคุยคุยก็ได้ จะมีแก่
อิหยัง
ครับผม นี่มันเจอง่ายไม่เป็นเป็นไม่
ไม้หนึ่งสิบพันเดี๋ยวนี้เขากินเลย
ก็ใครก็บานจะแต่ว่าไม่
ก็แม่นแต่ว่า
บานจะที่หา
แล้วรูดให้สามไม้หั่นสิบห้าพันเบิดนี่
ที่หัว
บ่เอามาโหลดก่อนที่ไป
อื้อผู้ผูกพี่น้อง
แก้วเปีย
เฮ็ดของหวานเนาะ
เขาบอกว่ามันมัน
ซอยพังหอมไปยังออกมาดู
มันสิมันสิเบิดยามมันน่ะล่ะบ่ะ
เอออีปากผมทอดเนี่ย
เมื่อไหร่จะมา
ง่าไม่แม่น่ะ
คลิปนี้ก็ได้ไปเฮ็ดคลิปอันเฮ็ดซุปอันด้วยซะลงตลาดแล้วก็
กับเขาได้
เฮ็ดอันสิเฮ็ดซุปเห็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดซุปเห็ดบดกินข้าวแลง นี่ทุกคนมาสู่ไปครัวนี่แม่
เอาเอาจังไงเอา จังไงเอาแล้วมันเตะไป
นี่เฮาต้มกบ แต่เฮาก็มาขัวงาเนาะพี่น้องเฮาสิเฮ็ด เฮ็ดซุป อ่าซุปเห็ดบดหรือว่าเห็ดกะด้างเนาะพี่น้อง ทำอิฐว่าสิกินจุ่มเพี้ยอะไรก็เลยเอ้อเฮ็ด ซุปเห็ดกินข้าวแลงก่อนซะเอออ่าเอาไว้เป็นคลิปหน้าซะพี่น้องเฮ็ดจุ่มเพี้ย เป็นคลิป ตอน ตอนแลงก็ได้เนาะ ตอนดึกๆกบเฮาก็ตัวหนึ่งเนาะตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ขัวจะเป็นเหลืองพุ่นบ่แม่
อะไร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 เรื่องเลย
พอบ่
สิใหม่อยู่ที่
เห็นสิแม่
เนื้อตำนี่แหละพอดี ตำไปก่อน
โอเค นี่เห็ดเฮาพี่น้อง เฮาก็สิเอามาเอาเห็ดมาตำบ่หรือฟักเอาแม่
ทุบเอาเนี่ย
ทุบเอาเนาะ
ทุบใส่เคียงนี่นะ
เออเอา ให้ข้อยทุบให้บ่ แต่เห็ดตัวนี้นั่งก่อนนี่เอาไว้นำดังก็ได้
เออ
งะเอาตำน้ำน้ำดังก็ได้
เดี๋ยวทุบใส่เคียง
นี่ทุกคนซุปเห็ดนี่ขาดบ่ได้ก็คือหลอกผักกะหญ้าเด้อพี่น้อง นี่เอาใส่มันหอมนะแม่เนาะ อีแม่เราเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วซุปเห็ด ใส่งาหลายๆ มันสูงหลาย นี่ทุกคน อยู่ดุมเด้อเห็นบ่ แค่นี้เราเอาเคียงห่อสองอัน โอ้แม่ครัวค่ะ อาบแล้วบ่น้ำมื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยวเลยแต่เวท
<laughs> มันหนาวเนาะอาบแต่เว็น นี่เราสิมาทุบเอาจั่งซี้พี่น้อง ข้อยเลือกเอาตัวอ่อนมันนั่นแหม มันจั่งแซ่บเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ซอยเอาเนาะพี่น้องแล้วแต่ความสะดวกไผลาว แต่แม่สาวน้อยเลาสิทุบเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอ่อนอยู่เราทุบคราวเดียวมันก็หมุนนี่
โอ้ย
หลายเติบแล้วแม่เนาะ เลาว่าซื้อสิบพันซาวพันก็ขายแล้วว่ะ
เอื้อยอยากแจะไปซุปหน่อยมากิน
เดี๋ยวเราสิ อ่าทุบก่อนก่อนเนาะพี่น้องทุบมันจนหมุนแล้วเบิดเราจั่งสิมาซุบนี่พี่น้องเราเอากบไปตำ หมุนได้เราเฮ็ดคือคล้ายๆป่นกบนั่น พอแล้วแม่แดก แล้วก็เอาเห็ดที่เราทุบไปตำใส่กันเนาะพี่น้อง ง่ายๆแซ่บแซ่บเด้อนี่ซุปเห็ดอันนี้มันนัว เราก็มาตำบัดนี้พี่น้อง ค่อยค่อยค่ะ ตำจนมัน ผสมกันเข้ากันเรียบร้อยพี่น้องเราก็มาปรุงเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะมีแต่มันบ่แก่แรงเอาแม่เนาะ ระวังเหี่ย โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก อัน ซุปเห็ดก็ล่ะซุปเห็ดบดพี่น้อง นี่งาเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วกับผักบัวเรา ซอยไว้แล้วเอาไว้โรยหน้า แล้วก็สิใส่อันนั้นทางหน้านำ นี่ แล้วก็เอางาใส่กับบัวเนาะพี่น้อง เอาแม่ตำแม่ ตำงาใส่
โอ้ยเป็นแต่แสนเนาะในเมืองเนาะเขา
ใส่ลงแหน่มันสิเหี่ย อ้าหลายเติบเลยแม่เนาะซาวพันเด้นี่พี่น้องบ่กินบ่กิน คิดว่ามันสิแพงแม่นแหม บ่ได้แพงซาวพัน ถูกสุด เราเอาเห็ดซุปเราเอาส่ำนี้เนาะพี่น้อง คันอ่อนหลายมันก็เฮ็ดไปเละเนาะนี่เอาเห็ดส่ำพอดีเลย บ่แก่บ่หยังเอาส่ำพอดีกิน กินได้ นี่ทุกคน ปรุงแล้วบ่แม่ เราก็สิใส่ น้ำต้มกบเรานี่พี่น้องน้ำปลาแดกหั้นแหละ นี่ บ่ต้องบ่
เพราะมันเนี่ยต้องสอน
เนาะเอาต้องซอสมาอีแม่แหน่ไฟฟ้า
ตัวหน่อยฮะต้องสอนหน่อยมาเลยลูก
มันอยู่เทิงค่ะย้านมันมีอันนั้นขี้แกบอิหยังค่ะ เออมาตอนก็ได้ นี่ทุกคน เอามาไปไว้
ใส่
แล้วก็ใส่แป้งนัวบัดนี้พี่น้องเบิดเท่านั้นแหละละบัดนี้เรา ซุปเราบ่ได้ยาก นี่ตัวนี้ก็ นี่ทุกคนลอกผักกะหญ้าปิดยอด จะปิดเอาหลอกมันนี่กับอันยอดมันนี่ เราก็สิมาโรยนะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันบัดนี้
ถวยมาลูกถวย
ซีมเบิ่งแม่ซีมเบิ่งก่อน
รีบก่อน
ซีมเบิ่งจ้ะ เป็นจั่งใด เบิ่งข้อยสิซีม
หัวอ่อนเว้ย
คือเหลื่อมค่ะ สาวน้อยสิซีม
ย่างบ่
อืม
เกลือเกลือมาใส่จังน้อยเกลือ
จาง
เกลือบ่
เอาตัวมันนะฮะ
เอาเองกู
แซ่บๆพี่น้องอืม ใส่เกลือหน่อยนึงเออ เรียบร้อย นี่ทุกคน
หายาก
เรียบร้อยนี่ ซุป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 เห็ด สบายดีนะเตี้ย
สบายดี
ใครดีดีนี่ที่เสือฮะ แกะออกก่อน มันเผาเลยพี่น้อง ซุปเห็ด
คือ
สมออีกก็มี
ใช่น้ำเกลือลงหล่น
เจ้าเขาไม่อายในน้อยหนึ่ง มากินดำ
สบายดีป่าลูก
มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
เมื่อกี้เขาเรียกรับการป่าลูก
เอ้ยเอาเจ้าเอาพี่น้องนี่ซุปเห็ดล้างมันเด้ออันนี้ผักอ่ะจะหกฝ่า
ถามเรื่อง
อ้อยมาอือฮึ
โอ้ยังหอดขึ้นหอดปลาแก้วเพิ่นบางทีซุปปลาแก้วแน่นว่ะ
พวกไหนเก็บกันไอ้ลูกกินนี่
กิน
อืม
ขอไป
อืมหลอพักกะยาก็จะขายเนาะ
อืมหาพลาดเนาะเข้ากันเนาะบ่เคยกินจักเทื่อ
เข้ากัน
อืมแซ่บเลยง่ายเนาะแซ่บเนาะเนาะ
อืม
ตัดมาสมอนี่ติมาสมอแซ่บเลยนี่พี่น้องสมพอดีเนาะเสียงก่อนข่อยบ่ทันอยากปานใดค่ะไปกินอันนั้น
กินกับเขาจังกูอยากเขา
ก็จะสมอ
ฮะ
สม
สวยฮะนะ
ก็แก้วนี่
อืมจับเอาอืมนะมันกีดเก็บใบน้ำคือแบบสามปีแล้วมึงดิบักควบ
ฮะ
นี่อยากกินอยากดาบเลือดเป็ด
ไผ
ยังมือนี่เป็นขาว
พอเอาจุบักควบ
ขาวยังมือนี่
ไปพี่น้องสาวหน่อยคลิปนี้สิเอาไว้
ยังอีสมอง
มันก็จะอยู่
ส่ำนี้เด้ อ
บ๊ายบาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เงินขาดที่มือ
ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้าบ๊ายบาย
น่าไหวล่ะ
จักเกนี่จักแก่เราบะ
บาย
บอกยังไง